Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน นี่เนาะจ้ะบรรยากาศตอนเช้าๆของการวิ่งวัวกระทิง
Première
แล้วก็มารอ
abrivade, manade Le Gardon vient de sortir des prés.
จะมา แล้ว วัวกระทิงจะมาแล้ว
Attention, ça démarre, merci de rester prudent.
บรรยากาศตอนเช้าๆจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะคะ 11 โมงจะครึ่ง เออจ้าทุกคนบรรยากาศตอนเช้ากะสิคนสิบ่ทันได้หลายเท่าบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ มันยามมื้อแลงคนจั่งสิหลายเด็กน้อยเลิกโรงเรียน คนก็จั่งจะหลาย
Quatre taureaux manade du Gardon au niveau du Mas d'Avon.
มาแล้วจ้ะ งานของเฮาเหลือ3มื้อสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้วันศุกร์ มื้อแรกแล้วก็ศุกร์ละศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จะหมดงานแล้วนะคะ แล้วก็สิมีอีกเทื่อหนึ่งก็พู้นละ งานอิหยังเกาะคริสต์มาสพู้นล่ะจ้ะ เบิ่งทรงแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน รอบแรกชุดแรก อ้าว โอ้บางเสีย
Première abrivade, manade du Gardon au niveau de Perla Florale.
มันแล่นมันอยากแล่น มันหนาวมันเลยอยากแล่น
Alors les quatre taureaux malades du Gardon se trouvent à Porte Saint-Antoine. Ils se trouvent boulevard Gambetta. Restez prudents sur le parcours, attention. Quatre taureaux malades du Gardon au niveau du manade du docteur Perla Flora. Restez attentifs, vigilants dans le parcours.
โอ้พากันอยากแล่นนำก้นมัน กลิ่นฉุนมากเลยค่ะกลิ่นแรงมากเลย มันพามันไปอาบน้ำมาเนาะจ้ะแล่นข้ามน้ำมา เพื่อบ่ให้มันคึกคักมากนะจ๊ะ ยามมื้อเช้าเพิ่นจะพามันข้ามน้ำ แล่นข้ามน้ำ มันหนาว มันก็สิหนาวตั๊ว อากาศก็เย็นเนาะ น้ำก็สิเย็นๆ ซะตั๊ว อาบน้ำแล้วแล้วเพิ่นก็พามาย่างมาแล่น แล้วก็แฮ่งสิหนาวแล้ว ม้าเพิ่นก็หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ มันเย็น มันก็สิเย็นสิหนาวตั๊ว อยู่บ่อยากก็พาตานางไปอาบน้ำเนาะ ไปแล้วจ้ะ เข้าไปทางในทางก็แล่น
Quatre tours au manège, Julien porte Saint-Antoine.
วิ่งเร็วมากเลยเห็นไหม โอ้ เป็นตาย่างยากค่ะ ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มารับน้องเอริสนะคะ น้องเอริสกับพี่พริกไทยมาโรงเรียน อีกหนึ่งวัน วันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเทอมแล้วจ้า ไปรับน้องกันจ้า โยโย่ โยโย่ เด็กน้อยไม่ยอมเดินค่ะ บ่อยากย่างเลยพุ้น ปิดเทอมน้อยแล้วนะคะ คุณครูก็เอาอันงานที่เฮ็ดให้ตอน เอามาให้เบิ่งนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองเบิ่งว่าเฮ็ดงานอีหยังแหน่แต่ละมื้อ พาเฮ็ดหยัง ระบายสี แล้วไปดูกันที่บ้านนะคะ โอ้ เป็นสาวแล้วบ่อยากย่าง ผลงานน้องเอริสจ้า <laughs> โอ้โห เอลิสก็ทำสวยจังเลย เอลิสเหรอทำเนี่ย เอลิสใช่ไหมทำ
Deux.
เนื้อเอาตีนมาชี้ไหมล่ะเอามือตัว จ้า
Un, deux, trois.
ทั่วคุณเลย ตอบเพื่อนก็เอามาติด
Un, deux, trois.
Ça c'est quoi? P
P
O P
O P
ป๊อป
P
Voilà. บราโวเก่งจังเลยค่ะ
Pinette.
สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เรามารอดูวัวส่งวัวกระทิงกลับบ้านแล้วนะคะ แต่มันเหมือนว่าฝนจะมาแล้วค่ะ ฝนหย่อยแล้วคุณนะ มืดมาแล้วจ้ะมืดมาแล้ว
Toros bravos sueltos por las calles acompañados por jinetes. La señal del comienzo y el fin será indicado por cohetes. El público tendrá que permanecer detrás de las vallas del recorrido bajo su responsabilidad.
เยอะเยอะคุณนี่เพิ่นว่า
Aviso
มีการว่าเยอะเยอะ ฮะวันนี้วัวกระทิงวิ่งพร้อมกับสายฝนนะคะทุกคนในกลางห่ม มาแล้วค่ะ
Quatre premiers taureaux, Madame Juliane porte Saint-Antoine.
โอ้พ่อใหญ่เจ้าอย่าบอกนะ วิ่งแข่งกับสายฝน
Il se trouve actuellement boulevard Gambetta.
มาแล้วค่ะ ที่สองมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ฝนกระตกจ้า มื้อแลงนี้มีอันแลนข้างหลัง มีงัวกระทิง โชว์งัวกระทิงอยู่ข้างหลังคือสิมีคือบ่บูแล้วฝนตกปานนี้
Les quatre premiers taureaux, Madame Juliane au niveau du cyclistade.
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
Le taureau vient de passer la porte Saint-Antoine. Merci de rester prudent, attentif et vigilant sur le parcours.
มันไปจับมันแล้ว มันแล่นเร็วกะด้อ จั่งใด๋จะสิหยุดมันได้ On a fait n'importe quoi, mais Elise.
Le deuxième taureau malade de Vanel, porte Saint-Antoine, merci de rester prudent, vigilant sur le parcours. Les quatre taureaux de la manade de Julien viennent de rentrer dans les prés. Le deuxième taureau au niveau du tennis,
มีการโยโย่เต้นแล้วก็โยโย่พุ่นเนี่ยเพิ่น ไอ้ลิด มาอีกแล้ว มันแล่นช้าเด้นี่ ระวังเขาเจ้าสิหยุดมัน
Deuxième taureau malade de Vanel au niveau du City Stade. Troisième taureau malade de Vanel, porte Saint-Antoine.
โอ้ แตกเลย
Troisième taureau malade de Vanel vient de passer le City Stade.
มาแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงมาก่อนเลย
Deuxième taureau malade de Vanel vient de rentrer dans les prés.
Allez, vite.
Quatrième taureau malade de Vanel au niveau de la porte Saint-Antoine, restez prudent et vigilant.
อ้าว ฝนตกบางยานี่ แดดแล้วบัดนี้
Allez, premier coup de trompette.
แดดแล้ว คนแล่น คนแล่นไกล สงสัยสิมีงานโชว์อยู่ดอกจ้ามื้อแลงนี่ ถ้าแดดมาแล้ว มาแล้วค่ะ แล่นช้าแท้นี่ โอ้ย โอ้ย อันที่กลัวคือมันแล่นช้านี่แหละ แล่นเร็วแล้ว ถ้ามันแล่นช้า ย้านเขาเจ้าหยุดมัน
Vigilant sur le parcours, merci.
มือหนึ่งมีอยู่สามฤดู
Deuxième taureau malade du Gardon porte Saint-Antoine.
ไปแล้วจ้านี่เรียนซ่าซ่า มันควรสิหยุดหยุดได้เลยได้นี่ จะเบิ่งเด็กน้อยสิหยุดมัน หยุดได้บ่ โอ้หยุดบ่ได้ ไปแล้ว <laughs>
Troisième taureau malade du Gardon porte Saint-Antoine.
วิ่งไหมพี่ชัย โอ้ล่ะล่ะ
Merci de rester prudent et vite.
กดผิด เนี่ย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ
Bien les sensations fortes. Un jour, faut que tu viennes t'asseoir ici pour regarder les taureaux venir.
ฮะ
Parce que là, il faut que tu t'assoies ici, comme ça, il vient là.
อ่าฮะ
Mais là, c'est pas de protection, hein.
ทุกคน เขามาทางในคนหลายอยู่จ้ะ แต่กลับบ่หลายค่ะปานใดปกตินี่คือเต็มหมดเลย ทางนี้ก็คือกัน
Allez, attention à la sortie du quatrième taureau malade
คนหลายอยู่ตรงพุ่นแล้วจ้ะ
Gardon. Premier
อยู่เลาะๆหน้าปกติ
coup de trompette.
มาอีกแล้ว
Il a tourné, il se trouve actuellement boulevard Gambetta. Merci de rester prudent, merci de rester vigilant sur le parcours.
ใช่ไหม
Deuxième taureau, troisième taureau malade du Gardon.
โอ้ โอ้โห ตอนนี้คนเงียบอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเจ้าไปเบิ่งวัวกระทิง มื้อแลงก็จะมีดนตรีเหมือนเดิมนะคะ มีอยู่บ่มิวสิกมื้อแลง ถ้าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกก็สิมีดนตรีเหมือนเดิมนะคะ งานเริ่มอีกแล้วนะคะ คนเงียบมากเลยค่ะ ฝนก็จะเหมือนทำท่าจะมา จ้ะ โอ้ทำไมตอนนี้มีลูกโป่งด้วยเขาทำอะไรกัน จัดงานอะไรเหรอ ร้านเงียบนะคะ มันปิดร้านนะคะโล่งโจงๆเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนคนก็ไปเที่ยวงาน ก็เลยโล่งๆ คนก็ยังน้อยอยู่นะคะ ร้านเพื่อนป๊าป๊า ยังไม่ออกจากงานมา เบิ่งวัวกระทิงอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเบิดแล้ว น้ำน้ำ ฝนตกฝนตก คิดฮอดบรรยากาศเที่ยวงานบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินของเล่น ก็ไม่แพงด้วยนะคะ ของเล่นเยอะแยะ แนวกินเยอะแยะ อยากกินอีหยังก็ได้กิน ออกไปเที่ยวงานไปกินลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นหนึ่ง ไปกินยำ กินตำกล้วย โอ้ยประมาณน้ำลายไหลเลย
มีกะลาแมงกดแน่
พริกไทยเห็นเพื่อนนะคะ ขีบตุ๊กตุงตุ๊กตา
Non, regarde maman pour
คลิปนี้น้องเอลีกับเอื้อยพริกไทยและกับพวกเราขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bah, il attend.